Police ของ
สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า
ดูสิ
Prison Pump ซึ่งพวกเราถูกจับเข้ามาในคุกนะทุกคน แล้วพวกเราต้องแข็งแรงขึ้นในคุก
จ้า
โดยการจัดการคนที่ขวางหน้าพวกเรานะทุกคน จากเริ่มต้นเราจะอ่อนแอ แต่ในอนาคตเราจะแข็งแรงขึ้น มาเริ่มกันเลย นี่เรารอไม่ได้แล้วนะ ให้ GTA 6 ให้เราขอร้องครับ มัน 12 ปีแล้ว โอเคก็คือเราไปปล้น ฮ่าฮ่า loser คุณจะถูกจับไปอีกนานเลย ดูนี่สิ ฮ่าฮ่า ขอร้อง เราจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ ก็คือเพราะถูกจับมานะทุกคน เพราะถูกปล้น เอ้ยไม่ถึงเพราะปล้น ฮ่าฮ่าดูสิคนอ่อนแอ ก็คือเพราะถูกแกล้งเพราะแข็งแรงขึ้น มา เดี๋ยวเราจัดการ ออกไปจากเขา เฮ้ย มีคนมาช่วยอ่ะ โอ้โห โอ้โห
Get from that game. Now you need to bulk up so we can take him down together.
โอ้โห ก็คือต้องแข็งแรงขึ้น โอเค ก็คือเราต้องแข็งแรงขึ้น เพราะว่าตอนนี้เรายังอ่อนอยู่ เราก็ต้องแข็งแรงขึ้นนะทุกคน ไปมันได้แว่นเถอะ มาเร็ว โอเค
เราจะฝึกไปอีกนานไหมเนี่ย
มาไปฝึกกัน ฝึกเหนื่อย not bad โอเค ไปมินดี้ตามเรามาแล้ว โอ้ยมินดี้ เธอตามเรามาแล้ว
It's up to me.
โอ้โอ้โอ้ ไปมินดี้ถ้าไปฝึกตรงนั้นเลย อ๋อฝึก ดี้ก็คือ มินดี้ก็คือตอนนี้เรายังกากอยู่ใช่ไหมมินดี้ก็คือเราต้องแข็งแรงขึ้น ก็คือในคุกอะเราถูกแกล้งแล้วเราต้องแข็งแรงขึ้นเนาะใช่ไหมมินดี้แล้วก็ในอนาคตก็จะหาทางหนีออกจากคุกนี้ แต่อย่างแรกเราต้องแข็งแกร่ง แล้วก็จัดการพวกนักโทษที่แกล้งพวกเราเนาะใช่ไหมมินดี้
You think you could have walked through here and not get checked? You think you could have walked through here and not get
มาเด้มาเพิ่มนี้แล้ว เออ
เข้าไปหาเรื่องเขา
นี่ไงมันดีตรงเนี้ยมาแล้ว
แล้วก็ดูดิ
มันดีมาแล้ว มันดีมาแล้ว คุณรู้สึกลัคกี้หรือเปล่า นี่คืออะไร เงินเหรอ เรายังไม่มีเงินอ่ะ เราต้องไปปล้นเงินของคนอื่นๆแต่เดี๋ยวฝึกกล้ามขาก่อน
มอง
มินดี้ก็คือตอนนี้เพราะมินดี้จะทำก็คือตอนนี้เพราะยังกากอยู่อะเราต้องฝึกให้แข็งแรงขึ้นกว่านี้
โอ้โหดูดิฉันมีกล้าม
ต้องทำอะไรต่อ ยาว ตอนมินดี้ต้องทำอะไรต่อ
ไปที่เซฟ ต้องกินอาหาร
ฝึกอ๋อนี่ไง
โหเซฟนี่
โอเค กินกันมินดี้ ไปนั่งกินกันเร็ว
โหเนื้อดิบเหรอเนี่ย โอ้โห อิ่ว
มินดี้เธอเห็นคนข้างหน้าพวกเราปะคนตรงนั้นน่าเธอเห็นปะ ไอคนที่กินอาหารอยู่ข้างหน้า รู้สึกปะ
นะเอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยเอ้ย
ไม่มินดี้เรายังแข็งแรงยังไม่พอมาเร็ว
ตีกับเขา
มินดี้มาเร็วลองไปฝึกกล้ามขาก็คือมินดี้ตอนนี้เรายังกากอยู่เพราะหาเรื่องนักโทษพวกนี้ไม่ได้ อย่าลืมจำได้เปล่าที่เราถูกจัดการอะ
หาแล้วถูกจัดการ
มาฝึกขาแล้ว แต่ว่าเขามาช่วยเราอะอาจารย์ คนนั้นเขาดูแปลกๆนี่ นี่ไง โอเคทำอะไรต่อฝึกกล้ามขาเรื่อยๆ ไปฝึกโอ เค แบมดี้พลองจัดการกับ The Rats มาเร็ว โอเคมินดี้เดี๋ยวรอเธอนะแต่ว่าแบบ ตอนนี้เพราะยังแข็งแรงยังไม่พอไปเร็ววันนี้ตามเรามาเร็วไม่อย่าไปหาพวกนั้นมินดี้ ถ้าเธอฝึกยัง
อุ้ยน่ากลัวดูเขาดิ
เขาแกล้งคนอื่นอ่ะ เนี่ยโอ้โหมาสู้กับคนนี้กันเถอะ ต่อสู้ต่อสู้ เริ่ม โอ้โห โอ้จัดการจัดการ เราต้องรีบกด yes ชนะ
เป็นไงเป็นไง
เย้ได้เงินมามินดี้ ตามนมมาเร็ว มาซื้อไอเทมจากคนนี้ ได้เลย
เล่นมาเก็บ
อ๋อได้อาวุธเหรอ
ไม่ใช่ดิ เรียกว่าอะไร
เดี๋ยวซูมอีก
ฉันได้เพนโซอะ
เดี๋ยวดูก่อนเพนซิลเพิ่มอันนี้
ว่าเลย เฮ้ยนะคุงอ๋อ แหละ นึกว่าแหละ
โอเค
ได้เพนบ็อกเพนอะไรล่ะ
เคมเดเราไปสวบคนนี้อีก
จริงก็ง่าย
อ๋อเราสุ่มอีกแล้วนี่ เราได้หมวกอ่ะ อ๋อใช้ได้อย่างหนึ่งเหรอ ผมดีมาสู้กับคนนี้กัน โอเคมินดี้มาสู้กับคนนี้กันเขาให้เงินเยอะอะ
ไหนอะ
Yes ชนะ เย้เอาเงินไปสุ่ม item กันมินดี้ อ๋อใช่ไปอัปเกรดอาหารได้นี่ไปแล้วมินดี้ นี่คืออะไร นี่คุณ มีอะไรที่จะซ่อมเราไหมอะไรก็เรามีอะไรก็ได้ อ๋อนี่แข็งแรงขึ้น ก็คือมินดี้ตอนนี้ผู้ยังกากอยู่อะ เดี๋ยวไปอัปเกรดอาวุธก็แล้วกัน
ดูดิฉันมีอาวุธเป็น
Yes เราได้เอา
เทนอะ
เราได้อาหารอันใหม่อ๋อ what
เอาดิเอาอะไรที่มัน worth it เอาอันเดิม เอาใหม่เอาใหม่
What
ฉันดีๆขวดอะไร ที่จริง
กินอาหารละ
ต้อง
โอเค เด้
อุ้ย
ถ้าเกิดอยากได้อาหารไม่ได้ถ้าเกิดอยากได้อาหารดีๆอ่ะพวกเราต้องไป
ดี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 
เราต้องไปขโมยเงิน lunch money อ่ะใช้ดิ1
แล้วคงฉันได้เนี่ย
หรือ 2 พันเลย อันเทิงอันนี้ควิปก่อน
คนละอันก็ได้
ใช้ได้สองมือนี่เธอใช้ดินสอได้ด้วย ไม่ดินสออีกอันนึงอ่ะ ดินสออ่ะ เนี่ยดูดิอ๋อ
สอง
เกมดิแบน ดิไปขโมย lunch money ของคนนี้กันจะได้อาหารอร่อยอร่อย
อ๋อฉันได้นี้ แล้วก็ฉันได้นี้
เดี๋ยวเร็ว
ฉัน
ไปขโมย lunch money ของเขากันเพื่อที่จะได้กินอาหารอร่อยอร่อยไงมาเร็ว มาเลย เออ เดี๋ยวพวกเรากินอาหารอร่อยแล้วก็เดี๋ยวพวกเราไปสู้กับคนที่แข็งแรงกว่านี้กันเนาะมินดี้ดีป่ะพวกเราได้ขโมย lunch money อ่ะ คราวนี้มินดี้ตามเรามาเอาเงินที่พวกเราได้มาซื้ออาหารอร่อยไงมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
โอเค fresh meat นี่เรามีเนื้ออยู่ตั้ง3ชิ้นแน่โปรตีนเอาดิตอนนี้ตรงนี้มาซื้อตรงนี้มันดิ โอเคเธอไปนั่งกับพวกเขาเนาะ อร่อยดีอร่อยดี คนนี้เขากินกันทั้งวัน อร่อย
Eat food Eat food
นี่ถ้าไปทิปเขาดิไปทิปเชฟอะถ้าเธออยากได้อาหารอร่อยอะ อร่อย โอเคปะทิปเชฟเห็นไหมเธอได้เยอะขึ้น กินอาหารอีกด้วยครับ
อร่อยอร่อย
มากินกัน
ข้าววันนี้อร่อย
ดีจำได้ป่ะที่ตอนนั้นน่ะเขามาปล้นพวกเราอะเราต้องแก้แค้นเนาะใช่ป่ะ แต่มินดี้เดี๋ยวพวกเราต้องแข็งแรงขึ้นนะเข้าใจหรือเปล่า ว่าอย่าลืมนะเราถูกแกล้งแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากอยู่รอดในคุกอะเราต้องแข็งแรงขึ้น
อ่ะฉันทิปอีกฉันทิปอีก อ่ะ
นี่มันไม่ใช่
โอ้ยเงินฉัน
เวลาเธอที่จะกลับเข้าไปในคุก เรายังไม่ได้โอเค
กล้ามกล้าม ฉันต้องการกล้ามฉันไม่ได้ทำสักที
โอเคไม่ได้ไหมฝึกกล้ามกันเถอะ ขา
มันช่วยกล้ามเนื้อมือ
โอ้ โอ้ น่าจะเพิ่มจอไลน์ได้นะ เล่นเล่น โอเค ฝึก
ดูคนหัวร้อนหน่อย
ดี ไปหา Tough Dog Tray กัน โอ้
โอ้ยฉันเริ่มมีซิกแพคแล้ว ดูดิ ฉันมีอยู่4 อัน
ไม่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 โอ้ เฮ้ยแต่เราก็ได้เงินมานะ โอ้โห เราแพ้ เราไปสุ่มจากคนนี้ก็แล้วกัน
ดูคนนี้ดิ
ดูก่อน
ฉันมีกล้ามแล้ว อุ้ย6 อันแล้ว ซิกแพคเราเยอะใช่ไหมดูดิ
โอเคดูก่อน มาเซล โอเคก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe บายบายนี่เธออยู่ไหนอะ บายบาย What the heck?